Like a bullet in my chest, you're written, bound and etched forever in my mind. We are fading in our hands, lost somewhere in wasteland, not knowing up from down. But when the walls are caving in, the world keeps turning. We got the love, we got to love. No, I will never let you go. All the walls will make me fold. It is never easy. I'll follow you, Apollo. No, I will never let you go. Give it to me, we will grow. Ain't no fun and easy. I'll follow you, Apollo. I'll follow you, Apollo. I wear my heart on my sleeve. You do the same for me when autumn comes around. So when the walls are caving in, the world keeps turning. We got the love, we got to love. No, I will never let you go. All the walls will make me fold. It is never easy. I'll follow you, Apollo. No, I will never let you go. Give it to me.
โกตรงไหนวะ
โอ้โห rank Silver แต่ให้บอลแบกไอ้บ้าเอ้ย
ก็ไอเล็ก
โอ้โห
แบกก็แบกตัวเองอยู่อะ
คือจริงไม่จริงไม่รู้แต่มีคนมาขิงพี่ผมแม่งนี่เลย Faker
ก็บอกอยู่ว่ากูเป็น Faker โอ้ เดี๋ยวกูเปลี่ยนเป็นละวันไอ้เหี้ย
<laughs>
ฉีกเสื้อตัวเองด้วยเหี้ย เฮ้ยเฮ้ยกูวอร์ดปิดกูต้องไปวอร์ดบัฟดิเพื่อความเคยชินอีกอะ
เดี๋ยวพี่ช่วยน้อง
ไม่เป็นไร
ฟ้านี่แกให้พี่ใช่ไหมไอพี
ฮะ
<laughs> แกให้ฟ้าพี่ใช่ไหม
ฉันต้องมาปะ
อ่ะ
จะเอาไอ้จินเดี๋ยวกูใส่เลยนะ บัฟวอร์ดอะเดี๋ยวออกมาตัด
เดี๋ยวพี่ตัดวอร์ดเอ้ยแต่พี่ตัดวอร์ดไม่ได้ตัวพี่บางว่ะพี่ vision นี่ว่ะ
ไม่พี่ออกบอร์ดมาดีนะเดี๋ยวตัดบอร์ด
ไม่ต้อง smite นะไม่ต้อง smite ไม่ต้อง smite
กลางหายสองตัวเลยระวัง
กลางหายสองตัวแล้วมึงอยู่สองตัวตั้งแต่แรกวะ
มันอยู่สองตัวแล้วหายไปสองตัวแล้วเพิ่งเซตกลับมา
เซตไอ้บิ๊กเห็นไอ้นี่ปะ เห็น vision มันอ่ะเออ
เห็น
เปล่านะ Soraka ไม่ได้ last creep จริงๆ
เอาจินได้นะเอาจินได้นะ
ได้นะได้นะเดี๋ยวล่อให้เดี๋ยวล่อให้เดี๋ยวพี่เดี๋ยวล่อ พี่เอาใบแล้วนะ มันเห็นมันมี vision มี vision ไหม ไม่เออเวทเลย
ทีนี้เราหักไปแล้ว
เวทเลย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 เดี๋ยวไปช่วยเวทเดี๋ยวไปช่วยเวท
ได้พี่
กูรอดไหมเนี่ย เฮ้ยหลบได้
ไม่ได้ไป
ดิจิทัล
กดยับยับเฮ้ยแล้วทำไมข้างล่างสองตัว ถามจริง เฮ้ย
อยู่ตรงหน้ากูเลยเฮ้ย
เฮ้ย
ซินเฉายืนเลนว่ะแต่เอาตรงไม้
เฮ้ย ไอหอยไอหอยใบทันปะนี่ เฮ้ย
แม่
ข้ากับบ้าแล้วโอ้โหถ้าเองใจแข็งตะกี้นะ ถอยเหอะถอยเหอะถอยเหอะ ถอยเหอะ เอามาดิเอามาดิเอามาดิ
ไม่เอาพี่
โอ้โห
ไม่ต้องไม่เอา
นี่กูหิว เข้ามากูใบนะ ใบ เล่นแม่งหิวกูหิวกูหิว อย่าทำผมอย่าทำผมอย่าทำผม เออเล่นแม่งดิเอาเลยเล่นแม่งเลยเอาเลยหิวกูหิวกูหิว
พี่สวยพี่สวยรู้ไปเลย
เอออะไรเนี่ยอีบ้าเอ้ย
ผมว่าเอเป็นเอเวอร์สอง
อย่าเลยถ้ากูไม่ช่วยมึงก็ไม่ได้หาอะไรเลยน้อง
ไม่กูหมายถึงที่ฉากเอเวอร์สองไม่ใช่อะไรหรอก
อ๋อ แล้ว ทำไมแพ้นามิวะน่ะ
ไม่โดนเซ็ตกดเหลือเลือดเลย
ไม่เมื่อกี้มันโยน เป็นออกแล้วนามิมาช่วย
คือมันจะกลับอยู่แล้วอ่ะ
อ๋อ
ยังมาฟาร์มอีก มันเถอะ
ไม่พี่มีฮิวนะถ้ามีฮิวนะแต่ข้างบนสาม
ไม่ผมจะกลับบ้าน
กูว่าไม่ทันละกูต้องฮิวละ
เดี๋ยวกลับบ้านไปเอา
ฟาร์มอยู่แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ทำไมทำอย่างนั้นวะน่ะ ทำไมทำอย่างนั้นวะน่ะจิน อย่ามายุ่งอย่ามายุ่งกับเคลลี่ผม
หน่อยก็ดีเหมือนกันนะ
เร็ว
ความเร็วกระชากใจตัวเองหน่อยก็ดี
หยุดเจอคำนี้ให้กูหลอนลอยสัตว์หน้าจานแดงลอย
ตำนานเพลงร็อกของประเทศไทยเลยนะเว้ย
ได้นะได้นะได้นะจินเปรี้ยวนะจินบ้านเรามันไม่ห้าวไง
ขอฟ้าก่อนพี่
ได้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 เดี๋ยวไปล่อให้
เซ็ตเขาว่ะ
เดี๋ยวไปเช็คเฮ้ยเฮ้ยได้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 เล่นดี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 
ถ้ามันเกิดเป็นสแกนแล้วกูเล่นนะ
นี่นี่นี่
โอ้ย สโลว์
เอ้ยเอ็กซอนแล้วเอ็กซอนแล้วเฮ้ยเล่นมันเลยเล่นมันเลยโอ้โหบิ๊กทำไมไม่ต่อกูมีฮิว
เอา
เด็กหลงกูเนี่ยจะตายไอ้บ้าเอ้ย ยุงกัดแขนแต่ ยุงกัดแขนตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย กลับบ้านแล้วนะ ใครเอาฮิวไหมมาก่อนมาก่อนมาก่อน
ไอ้สัตว์ไม่ถึง บ้านแล้วแต่เท่แล้วมันตี
แบบเลย เขาสงสัย
ไม่มีสบายนะแทน
นั่นแหละบอกว่ากูสงสัยว่า
ถ้า Soraka ลาได้นะฮากิ้งเลยจริงจัง
โอ้ย ยังไงก็ได้ขอให้ป่าไม่ได้ลาดก็พอ
แต่ตอนเนี้ยเหมือนมันจะหิวกูปะเนี่ย <laughs> มันจะหิวพี่วะฮัลโหลฮัลโหลโอ้โหเฉาไปไล่ไร
แล้วทำไมจินมาเลนกลาง
นั่นดิ
เอ้า เอ้า บิ๊กฮัลโหลคอลโซ ไอ้เหี้ย
ไปไงอะอันติไม่มี
ไม่พูดเซ็ตหายด้วยนะไม่มึงไม่พูดเซ็ตหาย
ไม่เมื่อกี้กูกำลังหงุดหงิดเลยจินมาทำหาอะไรเลนกลางร้านรถถังกูสองตัวหงุดหงิดเลย
นี่ carry ตัวจริงอยู่นี่ไง ดู carry ตัวจริงเนี่ยตี creep อยู่เนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวกูเล่น Soraka
ไอ้เหี้ยไม่ยืนตี สบายใจเลย
เดี๋ยวกูเล่นสัก Soraka คิว ADC ดีกว่า แต่ของ
บิ๊กมึงชิ้นแรกเหรอ
กลับแล้วครับ
นิ้วมึงจะออกดักเบด
เบลดอะ
ดักเบด
ไม่
ชิ้นแรกแล้วโยมมึงชิ้น
กูออกชิ้นสองดับเบลดอะ กูมาเอาความเร็วเคลื่อนที่เฉย
ไม่แล้วทำไมจินเรามันงงๆกับชีวิตจังเลยว่าเป็นอะไรวะเนี่ย
สาม ทีทารสไตล์ทำงาน
เออเซตขึ้นมาฮัลโหลเห็นหรือเปล่า
น้อยเซตน้อย เซตน้อยเซต
กูขี้เกียจเลี้ยงมันแล้วเนี่ยบอกตรงๆ
ทาง
ไปกลาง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 
อยู่วิ่งอยู่
กลางกลางกลางบิ๊กบิ๊กโอ้โหบิ๊กแม่งไม่ล่อ
ทีทารสไตล์
เจือใบมันใบมันใบตีเลยบิ๊ก
กลับมาแล้วกลับมาแล้ว
ยากใจแล้วเซ็ตอะ
บอกเลยว่ามี Soraka นี่สดชื่น
แต่ผมว่ามีโซน่าดีกว่าวะ
อยู่ที่คนเล่นอีกแก
ไม่โซลากามันเป็น global อะโซน่ามันแบบต่อเนื่อง แต่สุดท้าย
ก็ไม่ ก็อยู่ที่คนเล่นอีกนะ
เขาก็เลิกเล่นโซน่าแล้ว
ก็ใช่นะฮึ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 ยังไงฮึฮึยังไงฮึฮึยังไง
โซน่าเจนั่นน่ะเหรอ
เอออีโซน่าเจอะไอ้เหี้ยไม่ชอบเลย
ที่ยังมียังขำไปยังมีคนไปเม้นในทวิตอะแกมันแค่โซน่าสองขีดแล้วก็โดนบล็อก
เอาดิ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 เยอะเยอะน้องเยอะ
แต่แล้วก็ถอยอะ ทางนี้เล่นห้าไม่ได้เลยโดนเซตเขากด ยะยะเลยกดยะยะเลย
เล่นมัน
มัน
เล่นมัน
รัวๆเลย
เฉาเข้าหลังเฉาเข้าหลัง เอามันดิเอามันดิเอามันดิเออมันติดไหมมันติดไหม ไม่ให้ตายกูหิวกูหิว กูหิวกูไม่ให้ตาย ตะโลไป
ไป
หิวหิว
ฆ่าเลย
เข้ามันเล่นมันดิเล่นมันดิอู้เจ็บเลยเนี่ย
ไม่ได้
แจ็คมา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 ใบอยู่แจ็คมาใบอยู่ไม่ให้ตายหิว
สอง สาม
ไม่ให้ตายหิว
ได้
โอ้โหช่วยไม่ได้จริงๆอะเลีย
วิจัดการ
ไม่ได้
วาร์ปเราอะ
ปาไปก่อนมานาไม่ไอ stamina ไม่ใช่มานา
เฮ้ยไอเนี้ยไอตัวเนี้ยไอตัวเนี้ยไอ
นายตอนนี้
อะไร
อยู่ในบ่ออยู่ในบ่อเห็นปะเช้าเช้า
เมื่อกี้กูเห็นเซต ยืนอยู่นิ่งมันยืนตีคลิปอยู่โง่ๆเลยนะ
เฮ้ย
แต่คือ
ตีเนี่ยมัน
ระวังตายนะระวังตายนะบอกไว้ก่อน
อะไรแม่งท้าทายกูเนี่ย
เอาไอ้นี่หน่อยดิเอาไอ้ตัวที่มันอยู่ในเนี่ย ในบ่อหน่อยมันชื่อห่าอะไรไม่รู้พี่ก็จำไม่ได้ หลบได้
ตัวอะไรอะ
นั่นไงไอ้ตัวลูกมันน่ะ
ผมกลับบ้านไปเอาของ
เออ มันจะหมดเวลาแล้วนั่นน่ะ ลีฟป่ะเออลีฟ
รีพอลโล
หรือพอล่อ
ก็อยู่ในบ่องงอะไรบ่ออะไรวะ
อะไรบอก
ก็อยู่ในบ่อไงไม่เข้าใจคำว่าในบ่อเลยวะ
บารอนดิ
เออ
เขาเรียกว่ารูบารอน
เขาเรียกว่าลิฟพอเล่า
สุดยอดเลย Soraka เคลียร์คลิปปีนี้มันจะหมดไหมเนี่ย
ไอ้บิ๊กเปิดให้หน่อยบิ๊กเปิดให้หน่อย ลิฟมันจะได้ไม่ แปลงร่าง
ไม่เห็นชินเหรอวะ
มีฮิว แล้วทำไม carry มันไม่มาฟาร์มวะเนี่ย
ขอให้มัน
สวย
โอ้
จะเอาเหรอกดมังกรมาเปิดหน่อยมึงเอาเหรอ
เอาเหรอ นี่เดี๋ยวกูเอาไปก่อน
เก๋าเหรอ
ฮัลโหล
ฝึกมาแล้วฝีมือช่างที่คุณเรียนมาสมัยอยู่ม.ต้น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนเฮ้ยโดนเซตเดี่ยวเซตเดี่ยวจุ๊บปี้ อย่ายุ่งกับผม
เซตมันโซ่ซี่ไปแล้วนะ
เอามังกร
เออ
ไม่บิ๊กอย่าเพิ่งตีอย่าเพิ่งตีขอสมัยขอรอสมัยก่อน
มังกรได้นะ เอาเลย ไม่มีอ่ะ
8 วิ ชะลอไปหน่อย
ไม่ต้องรอ damage มีอยู่
ไปเลยรีบพอเล่าจะเลือกไง
จัดการมาเลยลิโพโล
ผีกระจู ไอ้พี่กระจูหรือผีกระจูเนี่ยนะ
ใครจะมา
มาแล้วลิโพโล
ตัดตีก่อน ทางตีมันไปทาง
เฮ้ยแล้วทำไมเลนล่างโดนปล่อยวะน่ะถามจริง เอาจริง
ทำไม
มันมาแย่งกลางกันคือผม
แล้วข้างล่างอ่ะฟรีไปไหนเนี่ย ยังไงเฉาใดได้นะมีฮิวครั้งหนึ่ง
ไม่กู
อะไรวะเอาแล้วครับไอ้เจ้าบีครับ ไม่ให้ตายฮิว ไม่ให้ตายฮิว ไม่ให้ตายฮิว
ต้องผีแดงตี Soraka เหรอพาสซีฟกูก็หิว
ช่วยก่อนฮิวฮิว
ผมมีถังคิว
กลับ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 
ดาบโง่ๆไปเลย
เช็ควอร์ดแบบจะได้มา
โอ้โห อัดคลิปอยู่แล้วมีรถมีเพลงมาด้วยอยากจะร้องไห้จริง
รถแห่อเมริกาวะพี่
โอ้กูตายแป๊บหนึ่ง
วัยรุ่นสร้างตัว วัยรุ่นสร้างตัวรถแห่อเมริกา
วัยรุ่นเมกะ ไอสัตว์วัยรุ่นสร้างตัวเฮียพระคุณพ่อแม่
รถแห่อเมริกาไง
ทำไมมันชอบติดสติ๊กเกอร์แนวนี้จัง
วัยรุ่นอเมริกา กระตุกจิตกระชากใจอะหอมขอบคุณนะครับอะ เอาไม่หมดทุกคำเลยอะ
ไอ้เหี้ยมันต้องติดกับมาหอมด้วย
แล้วทำไมจินเล่นอย่างนั้นวะถามจริง
ผมก็ไม่รู้อะผมปวดหัว
ตี
จนผมไปยืนกลางแล้วอะ
ตี ตี
โอ้โหดาวพี่พุทธเกือบล้าน
นี่
ไอ้สัตว์ล้านกูตัว นี้ตาหน้าถ้ามึงเล่นป่าแล้วกูจะลาดแม่งให้หมด
เอาอีกแล้วฮัลโหลเพื่อน ใบ เออเล่นมันดีเล่นมันดี เล่นมันดี
คือมันปาตายทุกตัวไงถึงกล้าเข้าเมื่อกี้
เออเล่นมันดีเล่นมันดีเฮ้ยเฮ้ยเห็นปะหน้ามันอยู่ตรงนั้นน่ะ
ที่
ไหนอะตรงไหนอะ
เฮ้ยมันอยู่เนี่ยมันยังมันอะไรกันวะ มันไปไหนแล้วเนี่ยกลับบ้านแล้วมั้งน่ะ
กลับไปแล้วมันไม่มี vision ตามไม่ได้
โถ่เอ้ยถ้าตามตะกี้ก็ทันมั้งวะหิวไง
ไอ้ทางข้ามพุ่งหมไม่ได้ล็อกเป้า
ความหิว 1 EA
ถ้าพุ่งหมกมันเป็นล็อกเป้า
เฮ้ยแล้วทำไมจินมันอะไรเนี่ย
เมื่อกี้คือ
อะไรเนี่ย เออ
ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ
เอออ๋อขู่ขู่อ๋อขู่ขู่ขู่
เฮ้ยโทรศัพท์ เอเพกูขอ
ตะกี้เห็นกระสุนเฉี่ยวหน้า
มึงเอาบัฟแดงเข้าไปกูขอบัฟแดงมึง
เออเอาไป
ยังไงฮะยังไงฮะยังไงฮะ
ไอ้ชิคกี้
ใบใส่ตีนตัวเองแป๊บนึง
มีใบใส่ตี
ว่าไม่เป็น
เอา ก็ต้องใบใส่ตีนปะวะไม่งั้นเดี๋ยวโดนเข้าตายห่าเลย
พวกมึงคือทีมตรงนั้นคือมึง โอ้ทำไมใจได้
ตัวนี้หนาเกินไปฉันไม่เอาไอ้นี่ก็ไม่ไหวอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยอลิอลิอลิ
เรียกว่านามิยังไงล่ะ
อลิหิวแล้วหิวมา ไม่ไปอย่าให้มันไป
ตาย บอกเลยไอ้เก็บ support อย่างเดียวอ่ะ
ไม่ไม่น้องไม่น้องกูหิว <laughs> ไม่ยอมแพ้
เฮ้ยทีมศัตรูยอมแพ้แล้ว
ยอมแพ้เหรอ
กูหิวมึงไม่ตายทักทีอีเฉาอีเฉาอย่างเร็วเลย
ตายป้อมไปผม
เพื่อแตก
หนูเฟเกอร์นี่
ทำไมเราต้องไปตายกันวะมิกทำไมเราอยู่ดีๆไม่ได้ฟังคนเดียวมันต้องไปตาย
เออทำไมอ่ะ
ธรรมดา
เฮ้ย
ธรรมดาโลกไม่จำท่านก็จำ
ดู โซลกะดิจริงๆนะ Soraka เนี่ยคือที่สุดของที่สุดแล้วแม่พระอะครับ
กูอยากเล่นโซกาเอเรียไอ้พี่กูขอจัดของไปนะขอจัดของไปขอเล่นโซกา
เฮ้ยเดี๋ยวบิ๊กเดี๋ยวมึงจะเพิ่งออกดิมึง report ไอ้นี่หน่อยไอ้ชินเฉาเนี่ยมันอะไรนะ SP Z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  เนี่ยอะไรเนี่ย มัน MVP ได้ไงวะ
อะไรพี่ คุณนะ ไอพี่ report คนที่เล่นโซกานะโอเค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 
โอเค
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วตาม
กดไลค์สิวะเครื่องหมายตกใจ
เออเอ้ยเดี๋ยวกดไลค์มันเป็นรูปมือ